สั้น เอฟ ซี เรื่อง อยู่บนเขาหนึ่งวัน ถ้าใครอยากรู้แล้วไปดูกันเลย นี่เราก็อยู่บ้านมาหลายปีแล้วนะ เรายังไม่ได้ออกจากบ้านเลย วันนี้เราอยากออกจากบ้านไปเที่ยวไหนสักแห่ง เพื่อลูกๆ คุณแล้วเราจะไปเที่ยวไหนดีล่ะ นั่นสิ เดี๋ยวฉันขอเสิร์ชหาก่อนนะ โอเค ฉันไปเอาโทรศัพท์แป๊บ ไง เจอแล้ว เฮ้ย ที่นี้สวยนะ คุณคุณ มันอยู่บนเขาเนี่ย บ้านสวยมาก จองเลยไหม แค่หนึ่งร้อยบาทเองคืนเดียวอะ เราจะนอนกี่คืน ประมาณสามคืนไปเลยคุณ สามร้อยนะ โอเค โอเค บอกลูกๆก่อนกันละกัน ลูกๆจ๊ะ อะไรคะแม่ พรุ่งนี้จะได้ไปเที่ยวแล้วนะ จริงเหรอคะ เที่ยวไหนคะ เที่ยวเขานะลูก อ๋อ ลูก ผมรู้แล้วครับแม่ดีใจมากๆ คุณรีบกินข้าวแล้วไปเดินเล่นแล้วก็อาบน้ำนอนได้ละ พรุ่งนี้จะได้ไป นี้จะได้ไปเขา โอเคครับ พี่เราไปกินข้าวกันดีกว่า โอเค โอเค ไปแม่คะ มีกับข้าวอะไรให้หนูกินบ้างเนี่ย ทำไมก็น่ากินมาก กินดีกว่า กินสิคะ โอเค พ่ออิ่มแล้วนะลูก พ่อไปรอทำอะไรเหรอคะ และ คุณไปออกกำลังกายกันดีกว่า โอเค ใครจับแม่ก่อนคนได้คนนั้นชนะ รีบวิ่งกันพี่ ได้จะได้จะได้อะไรคะ จะได้ จะได้หัวใจไง จะได้จุ๊บค่ะ คุณ อ้าว ฉันห้ามหยุดวิ่ง เอา โอ เอ็ม จี ผมจับคุณได้แล้ว เออ แค่ คุณออกไป คุณจับได้แล้วเหลือลูกๆ มา จับไม่ให้ได้ สองคน แล้ว เริ่ม ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย อ่ะแม่อ่อนให้นิดนึงเดี๋ยวเหนื่อย โอเค มามามาอืม ใครโดนก่อน ทั้งสองคนเลยค่ะ มา โดนกอดทีนึงมา อืม โอเค วิ่งกลับบ้าน ถ้า ถ้าจับได้ก็จะให้ กอดอีกทีนึง พี่ลาหนุดด้วยสิ พี่จะไปหาแม่ พี่ไม่รอ ทำอะไรกันนะ น่า แม่ครับผมมาไม่ทันเลยครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะลูก อืมโอเคครับ ไปอาบน้ำได้เลยเนี่ย เหงื่อเต็มตัว แต่งตัวก่อนก็แล้วกัน ชุดนี้แหละ ลูกมันนอนได้แล้วมา นอนกลางวัน ค่ะ ฉันไปอาบน้ำก่อน อีตัวเหม็น ว่าใครนะลูก เปล่าเปล่าครับ อาบเลือกชุดไปอาบน้ำก่อน ชุดนอนไงไปอาบน้ำก่อนก็แล้วกัน อาบน้ำก่อน เสร็จละ ไป เปลี่ยนชุด เสร็จแล้วครับ รอน้องพ่อพ่อขอไปอาบน้ำก่อน ก็แล้วกันเนาะ อ่ะ พ่อมาโผล่ที่ไหน พ่อจะอาบน้ำสักทีพ่อมาโผล่ที่ไหนเนี่ย อืม โอเครอน้องกันลูก แหมให้หนูคนสุดท้ายเลยนะพี่นะ พี่ ให้หนูคนสุดท้ายเลยนะ วาย อ้าย เชอะ ไม่เอาผ้าขนหนูสีนี้หรอก เอาผ้าขนหนูสีอื่นสีเหมือนแม่ก็แล้วกันสีขาว สบายจังเลย บ้านเรานี่มันสบายแสนสุขจังเลย ถอยหน่อยค่ะแม่ อาบน้ำเสร็จสักที นอนได้แล้วลุกมา นอนกลางวัน ตื่นได้แล้วนี่มันหกโมงเช้าแล้ว นี่เห็นไหม หกโมงเช้าแล้วนี่ เจ็ดโมงแล้วเดี๋ยวผมต้องรีบไปอาบน้ำแล้วรีบไปขับรถหน่อย ไม่ต้องตามพ่อมา หนูอยากวิ่งเล่นกับพ่อนี่ ไม่ต้องไม่ต้อง ต้องปลุกลูกชายอีก จะบาดตาย อาบน้ำอะไรให้เรียบร้อย ตื่นยังเราเนี่ย ยังไม่ตื่นอีกคนอื่นตื่นกันหมดแล้ว คุณแม่คะรอหนูอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ จะไปอาบน้ำ อืมเรียกต่อ พอมาใกล้ๆ เห็นไหมมีสีเพียบเลย ให้เลือก เอาสี อืมสีม่วงก็แล้วกัน โอเค สระผมหน่อยก็แล้วกัน ฮ่า ไปดูพี่ดีกว่า พี่ใกล้แปดโมงแล้วนะ ตื่นได้แล้ว ไม่ พี่จะนอน พี่ลืมแล้วเหรอวันนี้เป็นวันอะไร เออว่ะ จริงด้วย ฮ่า ตื่นสายได้ไงเนี่ย เปลี่ยนชุดดีกว่า ขี้เกียจอาบน้ำ ชุดนี้แหละหล่อเหมือนกันนะเนี่ย คุณแม่ครับผมไม่หิวเลยข้าว ผมจะไปเที่ยว แหมพี่อะจะไปเที่ยวตลอดเลยนะ อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ขอไปแต่งตัวก่อน นี่แหละชุดธรรมดาธรรมดาเลย มาเลยมา ตามพ่อไง โห เป็นบ้านไม้เหรอพ่อ ใช่แล้ว ดูสิ สวยไหม เอ๊ะ พวกมันหายไปไหนกันมา เลยค่ะ มาดโอเค ปะ ถ้างั้นเดี๋ยว เราไป เล่น อะไรในบ้านก่อน โอเคครับ เผื่อแฟนเรามีลูกอีกคนนึง จะได้ ไม่ต้องเหนื่อยเนอะ คุณเอาหูมานี่หน่อย อะไรหรอครับ อะไรนะคุณ คุณอย่าพูดออกมาสุนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอกนะคุณ มาคุยกันข้างนอกนะคุณ โอเค คุณว่าอะไรนะ ก็ ฉัน ฉันไม่อยากจะพูดให้ทุกคนได้ยินเลย ว่าฉันท้อง หา เธอ อย่าพูดออกมาเชียวนะ โอเค โอเค กำลังดีใจเลย มีอะไรกันเหรอครับแม่ แม่เขาไม่สบายหน่อยจะลูก เดี๋ยวพ่อพาแม่เขาไปนอน อ๋อครับ คุณนอนก่อนก็ได้นะ หรือว่านั่งพักก่อน นอนก่อนก็ได้ ปวดหัวเหมือนกันเลย หลับให้สบายนะคนเก่งของผม พ่อครับแม่เขาเป็นอะไรครับ แม่เขาท้องน่ะ โอ้ค่ะค่ะเหรอครับ ใช่ แม่ท้องเหรอคะ ใช่ลูก ผมจะได้มีน้องแล้วเฟ้อ ไม่เหมือนเธอ อย่าทะเลาะกันอีกมะ โอเคครับ โอเคครับ เฮ้ย แม่ท้องเหรอเนี่ย หืม มาเตรียมของสำหรับแม่กันดีกว่า สำหรับน้องในท้องของแม่กันดีกว่า ถ้าเกิดมา เอาเตรียมทั้งสองอย่างเลย เอาเป็นสีชมพู เป็นผู้หญิงกันแล้วกัน เดี๋ยวฉันขอไปเอาผ้าห่มสี ฟ้าก่อนก็แล้วกันนะ เอามาปู พี่ปูอะไรของพี่เนี่ย สีชมพูอ่ะ เดี๋ยวน้องในท้อง น้องที่เกิดมาเดี๋ยวเขาก็ร้อนตายหรอก เออว่ะ ประมาณนี้ได้ไหม เออได้ แหละ พี่อย่ามั่วอันนี้หนูทำเอง อ๋อโอเค ณ วันคลอด บันไดมันสูงจังเลย คุณ บันไดสูงเหรอ เดี๋ยวผมอุ้มลงมา คุณเจ็บท้องหรืออะไรไหม โอ๊ยไม่เจ็บเลย จริงนะคุณ จริง คุณพูดตรงๆเลยว่าเจ็บหรือไม่ เจ็บ ลูกแม่ปวดท้องแล้ว แต่พ่อขอพาแม่ไปโรงพยาบาลด่วนนะ เออแล้วหนูล่ะ อยู่กับพี่ไปก่อน ทำไมบ้านเราอยู่ไกลจาก เออโรงพยาบาลจังเลยคะ อยู่ในเขาสิ อืม พ่อใช้เครื่องบินมาก็ได้ ไฮเครื่องบิน คุณ โรงพยาบาล กว่าจะถึงโรงพยาบาลนะ คุณเป็นไร โอ๊ยฉันเจ็บท้องค่ะ พอดีแฟนคุณเป็นอะไรคะ คุณไม่เห็นหรอครับ อ๋อ โอเคค่ะ โอเคค่ะ คลอดอยู่ทั้งสองเลยค่ะ มาตรวจก่อนนะคุณ เชิญให้ลูกค้า คนไข้นั่งลงเลยค่ะ คุณไม่ต้องร้องนะ โอเค โอเค เฮ้ยจะได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายนะ เข้ามาได้ค่ะ ได้ลูกแฝดนะคะ ฮะ ลูกแฝดนะคะ คุณลูกแฝด เออเออ โอเค ผมมีเงินไหว โอเค เดินห้องคลอดห้องสองเลยค่ะ อืม เสร็จแล้วเหรอ พอดี เอ๊ะ คุณพยาบาลพูด ว่าไงครับ พอดีลูกชายเดี๋ยวค่อยคลอดวันหลังนะคะ โอเคครับ อืม คุณครับตื่นได้แล้ว โอเคค่ะ โอเค โอเค ลูกน่ารักนะ คุณเอาน้ำไหม โอเค โอเค ลูกน่ารัก พาไปใส่เสื้อก่อนนะคุณ โอเค น่ารักอะ น่ารักจังเลย ลูกแม่ ใส่เสื้อคู่นะ ไป กลับบ้าน โอเค นอนไปก่อน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปไปแล้วอย่าลืม ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ ครอบครัวนี้ด้วยนะ บ๊ายบาย